สวัสดีครับ ช่างต้อมเพชรบุรีนะครับ วันนี้ก็มา อยู่กับเครื่อง Sonic นะครับของ เพื่อนๆส่งมาทำนะครับ ตัวนี้นะครับก็ มีอาการนะครับ ที่แบบว่า ก้านพังนะครับ สาเหตุที่ว่าก้านพังก็คือ ก้านล็อกนะครับ มันล็อกอยู่เลยนะครับ นี่ครับ หมุนไม่ค่อยไปเลย ก็นี่ครับ มันโยกได้เยอะเกินนะครับ แล้วก็ดึงขึ้นลงได้นะครับทำให้ก้านดังนะครับ ก็ตัวนี้ก้านน่าจะเป็น ก้านของเกรด ธรรมดานะครับ ไม่ค่อยจะเหนียวเท่าไหร่นะครับ ก็ วิ่งได้ระยะหนึ่งก็พังแล้วนะครับ ลูกค้าก็ส่งมาเปลี่ยนก้านนะครับ ตัวนี้ก็ยืดถาวรสามมิลนะครับ เป็นก้านเดิมๆที่มากับข้อเหวี่ยงนะครับ เดี๋ยวเราผ่าเครื่องออกมาดูกันครับ อันนี้ก็ลูกค้าส่งมาให้นะครับ แบบนี้แล้วขากลับก็อัดก้านแล้วก็ เซตเฟือง balance ให้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามา เอาออกกันครับ ก็ยึดน็อตมานะครับ ฝั่งเดียวนะครับ ก็คือฝั่งนี้นะครับ เบอร์แปด นะครับยึดมาประมาณสองตัวนะครับ ก็เดี๋ยวเราถอดออกก่อนนะครับสามสี่นะครับ ประมาณนี้ ก็ตอนนี้ เอาน็อตออกหมดแล้วนะครับ ก็ยกแข้งออกมานะครับ เกียร์ลูกค้าไม่ได้ส่งมานะครับ ของคุณกิตินะครับ ก็ เดี๋ยววันนี้ส่งด่วนให้เลยนะครับ ก็มาทิ้งไว้หลายวันแล้วครับ นี่นะครับข้อเหวี่ยงยืดถาวรต้องมีรอยเชื่อมแบบนี้นะครับ ใส่ห่วง นะครับ ถ้ายืดถาวรใส่ห่วงไม่มีรอยเชื่อมอย่างนี้ ทำไม่ได้นะครับ ก็ ลูกค้าบางคนไม่เข้าใจนะครับว่า ตอนมาทำไมไม่มีรอยเชื่อมขากลับมีรอยเชื่อมนะครับ สับข้อเหวี่ยงให้ผมหรือเปล่า ข้อเหวี่ยงผมมาไม่มีรอยเชื่อมนะครับ ขากลับมีไป ก็อันนี้บอกเลยว่ามันใส่ห่วงครับ ห่วงคือห่วงอะไรครับ คือห่วงข้อเหวี่ยงนะครับ โซนิกนะครับ เวลา ยืดถาวรส่วนมากจะใส่ห่วงหมดครับ เพราะว่าสลักมันใหญ่นะครับ สลักมันโตครับยี่สิบแปดมิลนู่นนะครับ นี่ครับห่วงก็คือห่วงแบบนี้ครับ นี่คือห่วงข้อเหวี่ยงที่ร้านผมใช้เลยนะ เนี่ยจะใส่วางเข้าไปนะครับกึง กึงออกแล้วก็ห่วงใส่เข้าไปแล้วก็เชื่อมปิด แล้วก็กึงแบบเนี้ยสองฝั่งเลยนะครับถ้าผมจัดออกมาให้ดูครับว่า ห่วงมันเป็นยังไงนะครับ เวลาใส่เชื่อมเข้าไปแล้วมันจะไปอยู่ยังไงนะครับ อันนี้ก็แน่นนะครับ แน่นเนี่ยครับ ต้องอัดออกดันออกนะครับ เพื่อที่จะเอาข้อเหวี่ยงออกมาเปลี่ยนก้านนะครับ เดี๋ยวเราไปที่แท่นอัดกันเลย ก็เสร็จ เสร็จวันนี้แหละครับ อัดข้อไม่เกินสิบห้าทีก็เสร็จแล้วครับนี่ครับ เราจะดันออกนะครับ ดันข้อเหวี่ยงออกมาพร้อมกับเฟือง balancer เลยนะครับ อ่ะนี่ครับ หลุดแล้ว นี่ข้อเหวี่ยงกับ balancer นะครับ ก็เฟือง balancer ใส่ไว้นู่นก่อน <laughs> นะครับ แล้วเดี๋ยวก็ อัดก้านออกมาดูกันนะครับว่า เป็นอย่างไรบ้างนะครับ ก้านสูบ ทำไมมันถึงดังนะครับ แล้วก็ โยกได้เยอะจังนะครับ ข้างในมันเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็อย่างแรกเดี๋ยวเราก็จะเอาเฟือง balancer ออกก่อนนะครับ สับเฟือง balancer ออกนะครับ ด้วย แบบสับพิเศษครับนี่ครับ สนใจก็ติดต่อได้นะครับ มีจำหน่ายนะครับ สั่งทำได้นะครับ นี่ครับ วิธีเอาออกก็ไม่ยากนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ เอา ที่สับนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ นี่ครับ แล้วก็เคาะ นี่ครับ เคาะลงไปแบบนี้นะครับ นี่ครับ ก็ เคาะเข้าไป ตึงๆพอนะครับ นี่ก็จะได้แบบนี้นะครับ แล้วเราก็เอาวางบนแท่นอัดนะครับ แล้วก็ดัน ข้อเหวี่ยงลงเลย เฟืองก็จะหลุดแล้วครับ ชมกันแบบยาวๆเลยนะครับ อี พี นี้ นี่ครับ วางแบบนี้นะครับ วางแบบนี้ แล้วก็หา นะครับ สลักลูกสูบนะครับ วางค่อมเข้าไป ที่ตัวน็อตเลยนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้เกลียวมันเป็นรอยนะครับ ใส่เข้าไปอย่างนี้ อ่า ให้มันยันที่ตัวข้อเหวี่ยงอย่างเดียวพอนะครับ เกลียวมันจะไม่ได้รับความเสียหาย เพราะว่ามันครอบเกลียวไปแล้วนะครับ ก็ดันลงครับทีนี้ นี่ครับ เดี๋ยวดูนะครับ เราก็ค่อยอัดออก ค่อยๆดันลงนะครับ ข้อเหวี่ยงมันจะเลื่อนลงเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ อ่าอันนี้ก็ใกล้หลุดแล้วนะครับ เดี๋ยวมือประคองก่อน ปึ๊บ หลุดมาแล้วครับ นี่ครับ เฟือง balance นะครับ ก็จะไม่ได้รับความเสียหายนะครับ ทีนี้เราก็จะอัดข้อเหวี่ยงออกได้แล้วนะครับ โซนิกจะทำยากหน่อยนึง เพราะว่าสลักโตค่อนข้างจะแน่น แน่นกว่าพวกเวฟนะครับ ทีนี้ก็มาใช้แบบช้อนนะครับ แบบตัวเดียวเนี่ยผมทำได้ทุกรุ่นเลยนะครับ ทำไว้อันเดียวนะครับ อัด ข้อเหวี่ยงได้เกือบทุกรุ่นเลยนะครับ ก็เล็งให้มันกลางๆหน่อยครับ อันนี้มันนั่งน้อยนะครับ เวลาอัดมันจะหล่นลงไปนะครับอ่ะ ก็แบ่งครึ่งกันนะครับ นี่ พอได้แบบนี้แล้วก็เอาสลัก ลูกสูบก็ได้นะครับ หรือว่าเหล็กต่อก็ได้ ของผมจะมีเหล็ก นี่ครับ ก็คือด้ามบล็อกกลึงนะครับ เนี่ย ทางใหญ่ใช้กับโซนิก มีโอ พวกใหญ่ๆปลาวานนะครับ ทางเล็กใช้กับพวกเวฟดีมหรือสองจังหวะนะครับ ที่มันเล็กๆนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวเรามาดูกันครับ เดี๋ยวดูความแน่นของมันครับ ห่วงที่ยืดนะครับ สาเหตุที่ต้องใส่ห่วงครับเพราะจะได้แน่นๆแบบนี้ครับ เนี่ยครับ ก็ปอนอยู่ที่ห้าร้อยนะครับ ห้าถึงหกร้อยเลยนะครับสวิงขึ้นไปเนี่ยครับนี่ครับแบบนี้แน่นแน่นอนตั้งศูนย์ง่ายแล้วก็ ไม่ต้องเชื่อมสลักนะครับไม่บิดแน่นอนนะครับ อ่ะอันนี้ก็หลุดแล้วนะครับ ก็จะมาดูที่ตัวก้านสูบกับลูกปืนกันว่า มันเป็นยังไงมันถึงดังครับ <laughs> ลูกค้าบอกมันดัง มันพังมันสึกหรอหรือว่ายังไงครับนี่ครับโอ้โห Amazing เลยครับเพื่อนๆนี่ครับก้านเป็นรอย ลูกปืนแตกนะครับลูกปืนสลักแตกนี่ครับ ก็ออกมาเป็นเม็ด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 เลย <laughs> ลูกปืนจากจากแบบนี้นะครับจากแบบนี้ ของเดิมเป็นแบบนี้นะครับ อ่ะให้ดูของใหม่หน่อยอืมเนี่ยของใหม่ เป็นแบบนี้นะครับนี่ครับผ่านการใช้งานมาแล้วนะครับอันนี้ผ่านศึกมาแล้ว นะครับออกมาเป็นเม็ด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 เลยครับไหม้หมดเลย นะครับสลักก็ไหม้หมดเลยนะครับ อันนี้ขนาดว่าน้ำมันเครื่องเข้าไปเลี้ยงปกตินะครับ นี่ครับยัง ไหม้ขนาดนี้เลยครับ ตอนยังไม่ยืดชักก็ไม่เท่าไหร่นะครับพอไปได้ พอยืดชักไปแล้วครับเป็นแบบนี้เลยนะครับก็คือรอบมันสูงกว่าเก่านะครับแรงกระทำนะครับแล้วก็ ทั้งความจุในเบ้าฝาสูบนะครับก็มากกว่าเก่านะครับนี่ครับ ก็ทำให้ ลูกปืนทนแรงกดไม่ไหวนะครับ ทีนี้ผมก็จะเปลี่ยนก้านแท้ให้ลูกค้าแล้วนะครับเพราะว่าเบิกมาให้ลูกค้าแล้วทีนี้ใช้นานแน่นอนครับ นี่ครับก้านแท้มาแล้วครับ อันนี้แท้เลยนะครับก็ เบิกมานะครับ ที่ร้านมีหมดนะครับก้านเวฟแท้ เวฟแท้ พี ซี เอ็กซ์ แท้นะครับเวฟดีมดีมร้อยเวฟร้อยร้อยสิบเก่าร้อยสิบไอเก่าใหม่ซุปเปอร์คัพปาวานเวฟร้อยยี่สิบห้าโซนิก ตระกูล Honda ครับ พี ซี เอ็กซ์ ปาวานอะไรพวกเนี้ยของแท้นะครับ นี่ครับมีหมดเลยนะครับก็ ใช้งานปีขึ้นนะครับของดีๆ รถแต่งนะครับถ้ารถเดิมก็สี่ห้าปีเลยฝ่ามันจะพังนะครับนี่ครับ ลูกปืนนี่โหสีเจ๋วมากเลยครับนี่ครับ ส้มปี๊ดเลยนะครับนี่ก็เป็นสลัก ลูกสูบนะครับ หืมห่อมันจะเหนียวเหนียวเหนียวมากเลยครับถุงมันดูดิครับ นี่ของแท้ครับต้องแบบนี้ นี่ครับรหัสตัวหนังสือชัดเจนนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูแท้อย่างหนึ่งนะครับที่ เคยเจอเมื่อตอน สองสาม ปีก่อนที่มันเป็นแท้แบบ แท้ลองๆอะครับไม่ใช่แท้แท้ศูนย์ Honda เป็นแท้แบบ พวกแท้บริษัทหรือว่าแท้ธรรมดาครับเดี๋ยวให้ดูมันจะเป็นอีกอย่างหนึ่งครับ นี่ครับอีกอย่างหนึ่งอันนี้เขาเรียกว่า แท้เอ่อแท้บริษัทนะครับ ก็ แล้วแต่ลูกค้าจะเลือกใช้เอานะครับสีกล่องก็ คนละสีกันนะครับ ก็มีสองแบบเจ้าแท้บริษัทก็ราคาถูกมาหน่อยนึง นะครับเอ้ยแท้โรงงานครับขออภัยแท้โรงงานแท้ร้านอะไรแบบเนี้ยแต่อันนี้เป็นแท้ศูนย์มันก็จะแพงขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ แต่ว่าคุณภาพมันก็แตกต่างกันตามราคาไปเนาะ อันนี้ก็ ต่อไปก็จะอัด สลักตัวนี้ออกนะครับ เพื่อที่จะติดตั้งชุดนี้เข้าไปนะครับก็เทียบดูสีมันนะครับ ก็คนละสีกันเลยแหละนะครับ คนละแบบกัน เนี่ยครับ ความเนียนความคมชัดนะครับก็ถ้าใครเล่นพระดูพระเป็นก็ ดูอะไรพวกนี้ออกนะครับ ดูเนื้อดูผิวมันนะครับ ความแข็งของมันนะครับก็แตกต่างกันไป อันนี้ต่อไปเราก็ดันออกนะครับ ก็จะตึงสองข้างเลยนะครับถ้าข้างใดข้างหนึ่งตึงอีกข้างหนึ่งไม่ตึง มันก็จะทำให้ ตั้งศูนย์ยากนะครับห่วงไม่ตรงนะครับ อันนี้ก็ตึง ตึงยันหยดสุดท้ายเลยครับอ่าโอเคหลุดแล้วครับนี่ครับ ก็ห่วงนะครับ เหนียวมาตรฐานอย่างดีเลย อัดเข้าอัดออกเปลี่ยนก้านได้อีกเป็นร้อยๆครั้งครับถ้าอัดดีๆนะครับ ก็สามารถใช้ได้นานเลยนะครับห่วงแข็งนะครับมีประโยชน์ตรงนี้เองในการยึดข้อเหวี่ยงนะครับ ทีนี้ก็มาพูดถึงห่วงนะครับนี่ครับที่เรากลึงใส่เข้าไปนะครับในนี้แล้วก็เชื่อม กลึงนะครับนี่คือการยืดข้อเหวี่ยงโซนิก นะครับนี่มันก็จะมีห่วงแบบนี้ นะครับเพื่อความแข็งแรงเราจะไม่ใช้เนื้อเดิมมันนะครับโซนิกเพราะว่า อย่างที่บอกสลักมันค่อนข้างใหญ่ นะครับ เทียบระหว่างเวฟนะครับกับโซนิก อ่าวันนี้มีเทียบด้วยนะครับนี่ครับ เวฟเวฟทุกรุ่นนี่โซนิกนะครับ เนี่ยครับ <laughs> ทำไมเวฟมันถึงออกห่วง ยืดแบบไม่ใส่ห่วงได้นะครับนี่เวฟนะครับ เนี่ยสามารถเชื่อมตรงนี้ขึ้นมา แล้วก็ไปไปกึงบนได้เลยไม่ต้องใส่ห่วงนะครับเวฟ แต่โซนิกนะครับผมไม่นิยมทำแบบนั้นนะครับเพราะว่า มันใหญ่ครับผมใส่ห่วงดีกว่ามันจะได้แน่นหนาตึงๆนะครับ นี่ครับเวฟอันนี้เวฟอันนี้โซนิกนะครับขนาดก็แตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับ แล้วขนาดของก้านนะครับลูกปืน ก็แตกต่างกันอีกนะครับ ตัวนี้เป็นก้านโซนิกอ่าเนี่ยโซนิกตัวนี้เวฟนะครับนี่ครับ เวฟสั้นกว่าแต่ยาวกว่านะครับ แล้วก็ลูกปืนเล็กกว่านะครับ อันนี้เวฟ พวกเวฟทุกรุ่นเลยเนี่ย นะครับสลักล่างจะใกล้เคียงกันยกเว้นประวานนะครับ อันนี้เวฟอันนี้โซนิกนะครับก็เวฟ เล็กยาวโซนิกใหญ่สั้นนะครับ เม็ดลูกปืนก็แตกต่างกันอย่างมากเลยนะครับนี่ครับ นี่ ก็ต่อไปก็มาอัดกันครับ อัดข้อเหวี่ยงนะครับอันนี้อัดออกแล้วก็ต้องอัดเข้านะครับ อัดเข้าเราก็จะเริ่มจากด้านนี้ก่อนเลยนะครับ ด้านฝั่งซ้ายก่อนเลยนะครับ ฝั่งซ้ายเนี่ยมันจะไม่มีน้ำมันเข้าน้ำมันมันจะเข้าจากฝั่งขวานะครับฉีดเข้ามาจากทางแขนด้านขวานี้นะครับ หลักการทำงานของมันนะครับนี่ครับรูยังอยู่นะครับรูไม่ได้อุดนะครับนี่ครับ น้ำมันเครื่องไหลเข้าทางฝาคลัตช์นี่ปั๊มน้ำมันเครื่องปั่นมา มาออกนี่นะครับตรงนี้จะบังคับ ให้ฉีดตรงมานี่นะครับฉีดตรงมานี่ปุ๊บ มาเข้าสลักนะครับนี่แบบนี้เลยถ้ามีรูอยู่ยังไงมันก็ต้องเข้าได้นะครับรูขนาดนี้ นะครับแล้วก็ รถชักยาวส่วนมากแผ่นปิดเขาจะใส่กันไม่ค่อยได้นะครับแผ่นปิดแถวๆนี้จะใส่ไม่ค่อยได้ นะครับถ้าชักสั้นยังพอ ใส่ได้อยู่แต่ถามว่าไม่ใส่เป็นไรไหมก็ ไม่เป็นอะไรนะครับเพราะว่าโซนิกผมชักสิบสี่นะครับการสองจังหวะทำดันโลสี่ห้าโลนี่ดันสบายเลยนะครับอยู่ที่น้ำมันเครื่องของปั๊มน้ำมันเครื่องด้วยนะครับ แต่ถ้าทำแผ่นปิดได้มันก็ดีครับแต่ว่าเวลาเรายืดมาเยอะๆใส่ห่วงแบบเนี้ยแผ่นปิดมันจะใส่ไม่อยู่พอใส่ ไม่อยู่ปุ๊บ ก็ต้องหากาวทากาวโปะนะครับพอวิ่งหลุดมามันก็เข้าเครื่องพังเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ไม่ได้ใส่แผ่นปิดนะครับเป็นรถดันโลเพราะน้ำมันเครื่องมันฉีดเข้าอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้ารูนี้ตันหรือว่า รูนี้ตันนะครับนี่ครับรูนี้ตันนะครับน้ำมันเครื่องฉีดไม่ได้ยังไงก็พังครับพังอยู่แล้วให้ใส่แผ่นปิดก็พังนะครับก็ก่อนอัดก็เช็ครูฉีดน้ำมันนี้ด้วยนะครับ สำคัญนะครับรูเล็กๆเนี่ยครับ บางทีเราเชื่อมไปขี้สะเก็ดเข้าไปอุดไปตันนะครับ นี่ครับก็อาจจะพังได้นะครับ อันนี้ก็ถึงขั้นตอนการอัดเข้าแล้วนะครับ นี่ครับ ความตึงนะครับ ก็อย่างที่บอกอยู่ที่ห้าร้อยนะครับความตึงนะครับ ถ้าไม่ถึงห้าหกร้อยเนี่ย มันจะตั้งศูนย์ยากเพราะว่าข้อเหวี่ยงมันจะ ไม่ตึงไม่รัดนะครับไม่รัดสลักแล้วก็ต้องเชื่อมข้างด้วยนะครับ มันอาจจะบิดได้อะไรได้เวลาเจอรอบสูงๆนะครับอันนี้ก็ เวลากึงก็กึงให้ตึงๆสักนิดนึงนะครับสำหรับห่วงข้อเหวี่ยงยืดถาวรนะครับ จะได้ไม่ต้องเชื่อมสลักกัน อ่ะอันนี้ก็เสร็จแล้วหนึ่งข้างนะครับ ต่อไปก็เอาก้านสูบใส่ได้เลยนะครับก้านสูบกับลูกปืนก้านนะครับ ก็วางเข้าไปแบบนี้เลย แล้วก็เอาฝั่งขวาประกบได้เลยนะครับนี่ครับ เอาฝั่งคาร์ดประกบ นะครับ เวลาประกบก็ ดูให้มันใกล้เคียงกันแล้วกันครับซ้ายขวานะครับมันจะได้ตั้งศูนย์ไม่ยากนะครับ เสร็จแล้วก็พลิกกลับอย่างนี้นะครับอ่าจะเอาทางที่อัดเข้าแล้วไว้ข้างบนนะครับ แล้วก็มาดูสันมันนะครับนี่ครับ ช่วงนี้มันครับให้ตรงกันแล้วก็ดันลงไป เนี่ยครับวางแล้วอัดดันลงไปเลยครับ เอาจนก้านเกือบสุดนะครับเกือบจะติดเลยนะครับแล้วเพราะว่าเดี๋ยวเวลาเคาะเนี่ยมันจะให้ตัวออกมาได้อีกหน่อยหนึ่งนะครับนี่ครับนี่ก็ถือว่า ยังเนิร์ดๆอยู่นะครับเอาอีกสักหน่อยหนึ่ง เพราะว่าเวลาเคาะ นะครับมันจะถ่างออกมาอีกมันจะได้พอดีกันครับ นี่ครับข้อเหวี่ยงถ้ายังไม่ได้มีการตั้งศูนย์มันจะเป็นแบบนี้ครับ มันจะเป๋ๆแกว่งๆอยู่นะครับมันจะยังไม่ตรงเลย นะครับแกว่งยังเห็นได้ชัดเลยนะครับ ก็ เดี๋ยวเราก็ วัดเหมือนเดิมนะครับในการตั้งศูนย์ ก็ใช้สลักลูกสูบเนี่ยแหละครับวัดเข้าไปนะครับ นี่ครับก็จะเห็นทางหนึ่งชิดทางหนึ่งห่างนะครับนี่ครับ เห็นได้ชัดเลยว่าฝั่งนี้สูงฝั่งนี้ต่ำนะครับเนี่ยครับวางลงไป แล้วก็กลับมาอีกข้างหนึ่งฝั่งนี้ก็ต้องเป็นสูงฝั่งนี้ก็ต้องกลายเป็นต่ำนะครับนี่ครับ ตามธรรมชาติของข้อเหวี่ยงมันถ้ามันบิดตัวกันอยู่นะครับ วิธีตั้งเราก็เคาะให้มันบิดกลับมาให้มันตรงกันแค่นั้นเองนะครับถ้าข้อเหวี่ยงเรายืดมาดียังไงเราเคาะก็ต้องตรงอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาลองเคาะกันดูนะครับ แต่ข้อเหวี่ยงโซนิกนะครับเคาะยากเพราะว่าอย่างที่บอกสลักใหญ่ นะครับแล้วก็ มันจะ แน่นกว่าเวฟนะครับมันจะเคาะไม่ค่อยไปนะครับ อ่านี่ครับ เคาะดูเลย นะครับ ลองไปสัก สามสี่ครั้งนะครับนี่ก็ยังไม่กระดิกเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็หลังจากที่เราเคาะไป สิบกว่าทีนะครับ ก็ยังไม่ตรงนะครับยังเบี้ยวอยู่นะครับเห็นไหมครับ ยังเด้งเด้งอยู่เลยนะครับ ก็เดี๋ยวเคาะอีกครับโซนิกจะจะเคาะยากหน่อยแน่นมากนะครับ ก็เราเคาะไปอีกนะครับ อีกประมาณสิบครั้งแหละ นะครับทีนี้ก็ตรงแล้ว อันนี้ตรงเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับนี่ครับดูด้านคาร์ดครับอ่าฝั่งนี้ครับ แล้วก็มาดูด้านจานไฟ เช็คสองด้านเลยนะครับนี่ครับ นี่ครับ ก็ นิ่งแล้วนะครับ ตรงแล้ว ที่สำคัญก้านลื่นด้วยครับ เนี่ยครับ ของใหม่มันดีอย่างเงี้ย <laughs> ก็เดี๋ยวเรามาจับขึ้นแท่นกลึงอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อความชัวร์นะครับ ใช้เข็มไดอันเกตจิ้มดูเลยนะครับ ว่ามันตรงจริงหรือเปล่าครับ อ่า เราจะจับขึ้นแล้วนะครับ ทีนี้ก็ เอาเข็มมาจิ้มนะครับ ตอนนี้มันยังไม่มีรอยนะครับ เราจะจิ้มให้มันเกิดรอยเลย นะครับ ก็เพื่อที่จะได้รู้ว่ามันเบี้ยวหรือมันตรงนะครับ หลังจากตั้งด้านล่างมาแล้ว มาดูด้านบนอีกทีหนึ่ง นะครับ นะครับจะเห็นรอยบางๆแล้วนะครับ เนี่ยครับ สาเหตุเกิดจากนะครับ เข็มด้านเกตนะครับ ไปจิ้มข้อเหวี่ยงนะครับ จะเกิดรอยขึ้นมา นี่ครับ ถ้าหมุนนานๆเหล็กอาจจะสึกได้นะครับ ก็ความนิ่งของมันนะครับ ก็ถือว่า โอเคอะครับ มีสั่น นิดๆหน่อยๆนะครับ เข็ม เข็มใหญ่นะครับ เข็มเล็กก็มีกระดิกนิดนึงนะครับ อันนี้ก็มาได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว แต่ยังไม่พอครับ ต้องเอาอีก นะครับ ต้องเอาให้นิ่งกว่านี้อีก ทีนี้เราก็ต้องมาร์กไว้แล้ว ว่า ฝั่งไหนเบี้ยวฝั่งไหนคดนะครับ แต่ดูด้วยตาเปล่าเนี่ยมันมองแทบจะไม่รู้เลยนะ